นะ
รอเวลาของรถครับ
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยา แต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทอง ของพี่น้องเผ่าพงไทย
เย
ดีค้รับ เดี๋ยวนี้ สิเป็น เมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า เว้ย นิ่มไม่นิ่มเอาไหม
เอาลองเลยไม่ต้องไปไม่ต้องตั้งหมดใช่ไหมพี่ใส่คาไว้เลยใช่ไหม
เออ เออ
อะไรสัก20
เออได้
15
เฮ้ยคน เออ ไอ้นี่ก็เดินไปเดินมา โอ้ ตายแล้วไปไหนกันนะ
นั่งไหนกันเนี่ย
ไปไหนกัน ไปไหนกันไปไหนกัน นี่ step ไหนเนี่ย
step หนึ่งไม่คลายนะพี่
เฮ้ย
คลายไหม
มันก็โยกกันดิ step หนึ่งเอาอยู่เฉยก่อนเอาจุดนี้ก่อนเอาอยู่จุดนี้ก่อน
โยกไหม นี่ไม่คลายหมดนะ
โอเคเดี๋ยวอยู่เพิ่ง
แนบไว้
นี่ step อะไร
หนึ่ง
เฮ้ยเอาขาคลายก่อนดิ
อ๋อ
พออยู่แล้วต้องคลายก่อนแต่ไอ้ตัวนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคลายไปยัง
ยัง
อยู่เฉยก่อน
แนบไว้
อ่ะคลายดิ โยกไหม
ไม่โยก
แต่จอดมันยังยืดอยู่ทำ ไม่รู้อ่ะ